อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็ ตัดหญ้านะ อ่าชุดนี้ผมเอาลูกน้อง นะที่เขาแยกตัวไปรับงานนะมาช่วยตัดครับ เพราะว่างานผมมันล้นมือนะ ในนี้ก็น่าจะ เอ่อ เหมาให้ก็ตัดไปเลย ทั้งตัดหญ้าแล้วก็ตัดรั้วชาพวกนั้นนะ ก็ยกให้ก็ตัดแต่งไปเลย ครับ นี่มือหนึ่งของผมเลยนะเนี่ย แล้วก่อนลูกน้องเป็นลูกน้องผม อ่า แยกตัวไปรับงานเอง นี่เก่งคนนี้สุดๆ อ่า ลูกน้องเก่าเป็นลูกน้องผมมาหลายปีฮะ สมัยอยู่โรงแรมด้วยกันก็ผมก็เอาเขาไปเป็นพนักงานประจำช่วยผมอยู่นะ อันนี้มือหนึ่งเลยแหละคนนี้ ตอนนี้เขาก็ไปรับงานเองอะมี พาแฟนพาน้องพาพี่ ทำครอบครัวเขาก็ห้าหกคนน่ะ ในครอบครัว นี่ก็ถนัดเอ็นเบอร์สามนะฮะ เนี่ยเสียงมันไม่วิวเหมือนเบอร์สอง นี่เอ็นเบอร์สาม บอกทำไมเขาชอบเขาชอบเบอร์สามนี่แหละ แต่ผมว่าเบอร์สองหรือเบอร์สองครึ่งมันจะคมกว่า เสียงไม่ตื้ออย่างนี้ แต่มันจะได้เรียบนะฮะ นี่ก็ให้เขาตัดให้ด้วยกวาดเอาไปทิ้งให้ด้วยนะ แล้วก็ตัดลวดชาพวกนั้นนะ นะลวดชาพวกนั้น พี่ชายกับน้องชายเขา ก็หกคนนะตัดสามกวาดสามนะ อ่ากวาด อ่าแม่พี่สะใภ้มีแฟนเขาแม่เขานะนั่นแหละ ทำครอบครัวทำในครอบครัว เป็นทีมเป็นทีม อ่า มะม่วงปีนี้ไม่ค่อยเป็นฮะ ไม่เป็นลูกปีนี้ เป็นเบอร์สามก็อย่างเงี้ยครับ ฟังไม่หวีดหวิว <laughs> ถ้าเบอร์สองจะวิวเลย <laughs> อ่าเสร็จหลังนึงแล้วเนี่ย อันนี้หลังใหญ่เป็นสองแปลง ผมก็ให้ลูกน้องไปเลยก็จะช่วยกันนะ เขาก็งานก็ พอมีเวลามาได้ฮะ งานเขาก็เยอะส่วนมาก ก็เขาก็มาช่วยผมนี่แหละแต่ผมว่าไม่ทันฮะ การลูกชายเขาก็แยกไปทำแล้วคนหนึ่ง กับเมียเขา รับผิดชอบตัวเองไปแล้ว ลูกชายคนเล็กก็ไปทำทุเรียนอยู่จันทร์แล้วไปสองสามวันแล้ว อ่าแล้วแต่เขาชอบนะเขาชอบทางไหนก็ไป ผมไม่มีปิดกั้นนะให้ลูกทำ แต่ตรงนี้ผมก็เออก็มีลูกน้องมีอะไรคอยช่วยอยู่ เป็นแต่ไม่เรียกเขาอะมีเจ้าหนึ่งเหมือนกันเจ้าหนึ่งก็ลูกน้องผมก็ไปทำเองเหมือนกัน เขาบอกพี่มีอะไรก็เรียกผมเลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วเขาก็อยู่กับผมมาหลายปีนะ บางทีเครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่มีผมก็ให้เขาเมื่อก่อนเนี่ยตอนเขาแยกใหม่ๆเนี่ยผมถามว่าขาดอะไรเครื่องมือ <laughs> อันนี้จิต พี่มีบันไดพับอยู่เหมือนกับเหมือนกับนั่งร้านเนี่ย
อ๋อ
จะตัดไปไหนพรุ่งนี้หรือวันนี้
วันนี้วันวันนี้ยังไม่แน่ใจจะจะจะทันไหม
งั้นเดี๋ยวพี่จะเอามาไว้มันอยู่ที่บ้าน
ครับครับ ได้ได้
มันพับแล้วมันมันเดินยาวได้ไง
ไอ้สูงก็มีจะมีก็แถบหนึ่งด้านนู่นหรือมั้งไอ้พวกอย่างเงี้ยไม่เท่าไรมั้งสูง
เออมันมีด้านนี้นะที่สูงเนี่ย
อ๋อได้
อ่ะ แล้วก็หลังนู้นใช้ใช้เหล็กข้างรถอ่ะ ไอ้สามหลังใหญ่น่ะเห็นไหม
โอ้ วนด้านนอกอะเนาะ
เออขับวนด้านนอกเลย
ได้
ง่าย
น่าน่าจะดี <laughs> น่าจะดีอยู่
เออ เกี่ยวกับข้างรถนี่แหละพี่ก็เกี่ยวกับข้างรถนี่แหละอ่า แต่ขึ้นไปสองคนตัดคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งแค่นั้นเองขับคนหนึ่ง
มี มีอุปกรณ์ครบพอดีเหรอ
เออ มีแค่ทำมีแต่พี่ทำคนเดียวอ่ะ
อืม
คนอื่นก็เอาบันได <laughs> บอกโอ้ยบันไดไม่ไหวหรอก
เข้าแต่ข้างในอย่างเดียวเพราะข้างนอกเนี่ยมัน
โอ้ ยายนี่แข็งแรง <laughs> เออดีกว่าไม่กวาดเนาะ ผมไม่ได้ใช้เลยของอย่างเงี้ย ใช้แต่เป่าก็ไม่กวาด
เป่าอย่างเดียว
อืม
ว่ามันปวดกันปวดมาถนัด
กวาดไม่ถนัดแล้วมันไม่ทันใจมันอย่างงี้ไอเนี้ยคูดเลยปั๊บก็ได้เลย ไม่กวาดมันต้องซ้ำเนี่ย
ซ้ำหลายที
เออ แต่ผมส่วนมากจะคนเป่าเป่าแล้วก็คนกวาดใส่ผ้าอย่างเดียว ยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
ปีหน้าก็เจ็ดสิบสามแล้ว
โอ้ เดี๋ยวก็ได้เงินเดือนแล้วสามพันเนี่ย
ได้
จะได้ไม่ดูเพราะว่าเขาจะตั้งได้ไม่ดูรัฐบาลเขา <laughs> เพราะว่าถ้าไปแก้อ่าแก้มหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอาที่ว่าไปลดทอนพระมหาอำนาจอะ พรรคร่วมเขาจะไม่เอาด้วย <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ